สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้มาพ้อ สาวๆสี่คนเพิ่นนั่งอยู่กันเลยอยากมารวมวงนะครับ อยากมาคุยกับเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นมาจากทางใดที่มาเที่ยวสวนสมเด็จในมื้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับคนใกล้ๆนี่ละก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนีค่ะ
ชื่อนีทางโน้นชื่ออะไรครับทางโน้น
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้าทางโน้นชื่ออะไรครับ
จอยค่ะ
คนนี้ชื่ออะไรครับ
ลิสาค่ะ
มาจากทางใดครับมาจากไหนนะครับ มาแต่ไสครับมาเที่ยว
มาจากบ้านแซเป
พูดดัง ๆ เลย มาจากบ้านอะไรครับบ้านอะไรครับ
บ้านแซเปค่ะ
บ้านแซแป
ค่ะไปแซ
แต่ไป
แซไปรอ๋อ
เปค่ะ
หมู่บ้านนี้ชื่อว่าแซไปรมันแปลว่าอะไรครับแซไปร
นาป่า
นาป่าค่ะ
มันเป็นภาษากัมพูชาภาษาเขมรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือภาษาสวย
ภาษากัมพูชานี่แหละ
ภาษากัมพูชานะครับแซไปรนะครับตำบลอะไรครับบ้านแซไปร
ตำบลไพรพัฒนาค่ะ
อำเภอ
อำเภอภูสิงห์ค่ะ
จังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อแล้วพวกเรามาแบบนี้กันบ่อยไหมมาออกทริปกันแบบนี้บ่อยไหม
ก
เที่ยวบ่อยไหม
็ คือผ่าน นานๆค่ะ ได้เข้ามาในนี้ที
อ๋อนานๆเข้ามาในเมืองทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักกี่กิโลเมตรนะจากบ้านเราเข้ามาศรีสะเกษเนี่ย
น่าจะ 100 กว่ากิโลได้ค่ะ
100 กว่ากิโลเลยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วส่วนมากเวลาไปก็ไปเป็นแก๊งแบบนี้แหละครับไปเป็นแก๊งสี่คนเนี่ยนะ
ค่ะเป็นแก๊งค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เอามอเตอร์ไซค์มากี่คันนะ
สองค่ะ
ซ้อนกันมา
ซ้อนกันมาค่ะ
แล้ววิ่งเส้นไหนเวลาเรามาเมืองศรีสะเกษเส้นไหน
คือวิ่งเส้นทางภูสิงห์หรือขุขันธ์เลยค่ะ
ภูสิงห์แล้วก็มาขุขันธ์แล้วก็มาศรีสะเกษนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในจังหวัดศรีสะเกษนี่ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง นอกจากที่เนี่ยที่มา
วัดหลวงปู่สวงค่ะจุดชมวิวค่ะ
วัด หลวงปู่สวงแล้วก็ที่ไหนอีกนะที่ไหนอีก
จุดชมวิวพญากูปรี
จุดชมวิวค่ะ
พญากูปรี
จุด ชมวิวพญากูปรีใช่ไหมที่นั่นสวยไหมเอาแนะนำหน่อยหันหน้ามาแนะนำคุณผู้ชมหน่อยเผื่อว่าคุณผู้ชมเขาอยากจะไปเที่ยวแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ค่ะ
บรรยากาศของผาพญากูปรีมันเป็นยังไงเอาคนนี้เล่าก็ได้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันดีมันสวยอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เราแต่
เอาลองเล่าหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยคนนี้ก็ได้เอาคนนี้ไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน
เล่าสิคะ
เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงตรงนั้นน่ะที่เที่ยว
วิวสวยค่ะไปตอน
วิวสวยค่ะแล้วก็
มันเป็นวิวแบบไหน
เป็นธรรมชาติมากค่ะ
พระอาทิตย์ตกดินค่ะ ตอนเช้าก็มีหมอก
พระอาทิตย์ตกดิน เลย
ค่ะ
ค่ะ
เรามีทะเลหมอกลงด้วย
ส่วนมากวัยรุ่นจะพากันไปเที่ยวอยู่ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
วัยรุ่นพากันไปเที่ยวแล้วคนแก่ไปไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปได้
ไปได้ค่ะไปได้
อ๋อนึ
ค่ะ
ทุก
กว่าจะไปได้เฉพาะวัยรุ่น
ทุกวัยไปได้ทุกวัย
ไปได้ทุกวัยค่ะค่ะ
ไปได้ทุกวัยเหรอ
ไปได้ทุกวัยค่ะ
ที่ผาพญากูปรี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
แล้วนอกจากผาพญากูปรีแล้วมีอะไรบ้างที่จะเที่ยวตรงนั้นน่ะ
เขื่อนภูสิงห์ไปได้ค่ะ
ฮะ ทางโน้นหน่อยเขื่อนภูสิงห์เหรอ
เขื่อนภูสิงห์
เขื่อนภูสิงห์นี่มันมีความสวยงามยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ผู้ท่องเที่ยวเข้าไปบ่อยค่ะแล้วก็มันก็สวยเหมือนเขื่อนปกตินี่แหละ
เขาไปทำอะไรกันส่วนมากกิจกรรมที่เขาไป
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้
เล่นน้ำ
ไปนั่งเล่นชมวิว
มันเล่นน้ำได้หรือมีน้ำเหรอครับตอนนี้
มีค่ะ
มีค่ะ
มีเหรอ
แต่ตอนนี้เขางดให้เข้า
เลอแล้วเรามีอะไรอีกนอกจากนั้นมี ผาพญากูปีเขื่อนภูสิงห์แล้วมีเขื่อนอะไรมีอะไรอีกอ่ะเล่าให้กันฟังอีกอ่ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยสำราญ
อ่างเก็บน้ำห้วยสำราญเหรอครับ
ผัดไทยห้วยขา
ท้ายแล้วเนี่ย
ฮะ
ผัดไทยห้อยขา
ท้ายตอนเที่ยง
อ๋อ
ไม่เดี๋ยว เอาไอ้นี่ก่อนเอาอ่างเก็บน้ำห้วยสำราญก่อนน้ำเยอะไหมช่วงนี้อ่างเก็บน้ำห้วยสำราญ
เฮ้ยไทยเต
ท้ายตัวนา
ไม่เยอะค่ะ
ท้ายตัวนาท้าย
หน่วย
ไม่เยอะเหรอ
ตอนที่เขาสัมภาษณ์ท้ายตัวนา
สมไทยค่ะ
แล้วมันสวยงามยังไงตรงนั้นน่ะ
ท้ายตัวนา
สม
สวยนะ
มันสวยงามยังไงท้ายแล้วว่า
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
เย้โอ้ยสมไทย
สวยนะ
วิวสวยค่ะ
วิวสวยเอามีอะไรอีกทีนี้อ่ะ
ท้ายตอนที่สัมภาษณ์ละท้ายตอนที่สัมภาษณ์ละ
หลังจากนั้นอ่างเก็บน้ำห้วยสาราแล้วมีอะไรอีกครับ
ท้ายตอนที่มาว่าง นาน
มีอะไรอีก
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำห้วยสาราแล้วมีอะไรอีก
มีอะไรบ้าง
ก็มี ผัดไทยห้อยขาเขามีร้านอาหารก่อนที่จะไป
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ก่อนที่จะถึงจุดชม
ก่อนจะถึงจุดชม
ชม
วิวพญากูปรี
วิวค่ะ
ผัดไทยห้อยขา
วิวสวย
เลอ
อยู่ติด หน้าเขื่อนน่ะถ้า
อร่อยด้วยค่ะ
นะ
มองจากข้างบนมันก็เห็น ข้างล่าง
ผัดไทยห้อยขาเหรอ
จ้ะอร่อยด้วยค่ะ
มันเป็นร้านเปิดนานหรือยังทำไมไม่เคยได้ยินอ่ะเปิดนานยังไม่นานใช่ไหม
เพิ่งเปิดค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่ามีตลาดนัดนี่ครับมีตลาดยามเช้าๆมีไหมต
มีค่ะ
รงอะไรนะช่องสงามที่ตรง
เมือง
เมือง
นั้นอ่ะ
ใหม่ซ่องสงาม
ใหม่ช่องสงามค่ะจะมีทุกวัน
มีไหมตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ยังไม่เปิดค่ะตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะปิด
ยังไม่เปิดเพราะว่ามีไวรัสระบาดยังไม่เปิดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะมีก็ช่วงวันอาทิตย์กับวันพฤหัสค่ะ
พฤหัส
อ๋อมี2 วันต่อ1 สัปดาห์ก็คือ
ค่ะค่ะหนึ่งสัปดาห์มี2 วันค่ะ
วันอาทิตย์กับวันพฤหัส
ใช่ค่ะ
แล้วมีตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตอนรอบเช้าเลยเช้ามืดเลยค่ะ
เช้ามืดกี่โมง
ต
ค่ะช่วง
ี
ตีเท่าไหร่
ต
ตีห้า
ี
สี่ตีห้า
สี่
ตีสี่ตี
ตี
ตีสี่
ห้า
4ตี 5
ระหว่างตีสี่ตีห้าค่ะ
เลิกประมาณเที่ยงบ่ายโมง
อ๋อหมายความว่าตี 4ตี 5เริ่มขายแล้วประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยงหรือบ่ายโมงก็เลิกแล้วแล้วเขามีอะไรขายมั่งเล่าให้ฟังหน่อยที่นั่น
ค่ะ โอ้มีหลายหลาย
ค่ะ
เยอะมากค่ะ
อย่างมีเสื้อผ้าแฟชั่นมีพวกอาหารการกินค่ะแล้วก็มีพวกผัก
ชอบ
ถ่ายจะถ่าย
พวก
ผมชอบไป
เต็มถ่าย
ผลไม้
ดูของป่ามีไหมพวก
ของป่า
เขาขายเก้งขายนกขายหนูขายอะไรพวกนั้นมีไหม
น่าจะไม่มีนะคะ
น่าจะไม่มี
ไม่มีค่ะ
เสืออย่างนี้มีไหม
ค่ะเพราะว่า
เพราะมันเป็นผิดกฎหมายค่ะไม่
เขาไม่ให้ขาย
ไม่มีเหรอ
ขายค่ะผิดกฎหมาย
เขาไม่ให้ขายเหรอ
ไม่
แล้ว
ใช่
ค่ะ
ของป่าอย่างเช่นที่มันไม่ผิดกฎหมายอย่างเช่นหนูนกอย่างนี้มีไหม
น่าจะมีค่ะ
อันนั้นเหรอคะมีค่ะมีค่ะ
ไปล่าหนูมาอย่างเงี้ยหรือว่า
มีค่ะ
เห็ดเพาะอย่างนี้อึ่งอ่างอย่างนี้มีไหม
มี ค่ะมีค่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นมีค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกอาจจะมีอึ่งอ่างกบ
แต่ส่วนมากจะ
เห็ด
ได้ค่ะ
เป็น
พวกเห็ดเพาะอย่างนี้มีไหม
ไม่ส่วนมากก็จะเป็นพวกค่ะพวกเห็ดค่ะส่วนมากช่วงฤดู
มีค่ะ
ส่วนมากเห็ดนะ
ฝนหน้าฝน
แล้วส่วนมากจะเป็นเห็ดนะ
ช่วงหน้าฝนส่วนมากก็จะมันมีพวกเห็ดค่ะ
แล้วส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นน่ะเป็นคนกัมพูชาหรือคนไทย
ทั้งคนไทยทั้งกัมพูชาค่ะ
คนไทย
รวมกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รวม
พ่อค้าแม่ค้านะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดสองฝั่งของประเทศไทยค่ะค่ะค่ะ
สองฝั่งอ๋อเป็นสองประเทศนะเป็น
สองแผ่นดิน
สองแผ่นดินค่ะ
เขาเรียกว่าสองแผ่นดินเลยนะ
ค่ะสองแผ่นดินค่ะ
ก็หมายความว่ามีคนกัมพูชาคนไทยมาค้าขายด้วยกัน
ใช่ใช่ค่ะ
มีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะแต่ช่วงนี้ปิดอยู่
ค่ะ ปิดค่ะ
ถ้าเราอยากเล่นคาสิโนเราก็เข้าไป
แล้วเขา เข้าไปได้เหรอ
เข้าไปได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เข้าไปได้ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ทำพาสปอร์ตเข้าไปได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ยังไงล่ะเขาให้เข้าเหรอ
ได้เราใช้แบบประชาชน
ต้องใช้บัตรประชาชนค่ะ
เหรอ แล้วเข้าไปเล่นมันเป็นยังไงบรรยากาศในคาสิโน
ไม่เคยเข้าค่ะ
ก็ไม่เคยเข้าค่ะ
เหรอไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เคยเล่นค่ะแต่ว่า
ค่ะแค่แนะนำถ้าอยากเผื่ออยากเล่นการพนัน
เคยเข้าแต่ว่าไม่เคยเล่นค่ะใช่ค่ะเข้าไปเดินเล่นค่ะค่ะ
อืม ไม่เคยเล่นเหรอเข้าไปเดินเล่นเฉยๆเข้าไปเดินดูเข้าไปเดินดูนะ
ค่ะ
บ้านพวกเรามันอยู่ใกล้ตรงนั้นนี่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนี่แล้วทำไมมาไกลขนาดนี้อ่ะนี่ยังอยาก
มาธุระ
อันนี้มา
มา
ไปเลย
ธุระค่ะ
ธุระค่ะก็เลย
เอามาธุระ
มาธุระ
แวะ
เหรอ
ค่ะค่ะก็เลยแวะค่ะ
มาธุระที่ไหนอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อย
บอกไม่ได้ได้ไหม
บอกไม่ได้ได้ไหมคะ
ขอไม่พูดดีกว่าค่ะเพราะว่ามันไม่ดีต่อพวกหนูค่ะ
เลยอ๋อโอเคโอ้มันไม่ดี
ค่ะมันไม่ดีต่อพวกหนูค่ะ
มัน เลยดีสิทำไมจะไม่ดีล่ะโอเคไม่เป็นไรเอาถ้างั้นเอา
ไม่ดีค่ะ
แล้วแนะนำอีกได้ไหมถ้าเข้าไปในฝั่งกัมพูชาแล้วจะไปเที่ยวตรงไหนถ้าสมมุติว่าข้ามไปช่องสงามแล้วเนี่ย
ข้ามไปส่วนมากคุณหนูจะไม่เข้าไปถึงขนาดนั้นค่ะคือ
อืม อืม
ถึงแค่
เข้าไปคาสิโนก็คือจบ
คาสิโน
หมอเลย
ค่ะ
นึกว่าไปเที่ยวข้างในโน่นได้อีก
ค่ะ
ถ้าเข้าห้องในต้องมีใบพาสปอร์ต
มีไปพาสปอร์ตค่ะ
แต่ถ้าเข้าถึงแค่คาสิโนเราใช้แบบแค่บัตรประชาชนได้
อืม อืม โอเคโอเควันนี้ก็ได้คุยกับ สาวๆทั้ง4คนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ครับพี่น้อง Sisaket Channel นะครับคุยกับ ผู้สาว4คนเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ตักแมนหรือบ่แมนหรือเพิ่นตัวเฮาก็บ่จักนะครับแต่ว่าก็เอ้าเพิ่นบอกว่ามาจากภูสิงห์ก็บอกว่าภูสิงห์แหละครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ